มาดูเรื่องหนึ่งตอนนี้สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งประเทศครับ เมื่อมท.คนใหม่เดชอิศขาวทองเสนอต่อที่ประชุมครม.ให้รื้องบกระตุ้นเศรษฐกิจ 157,000 ล้านโดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงมหาดไทยที่แจกให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศครับ
บอกว่าเป็นงบกระจุก ไม่ได้กระจายและดูจากกระจุกแล้วเนี่ยกระจุกในพื้นที่ของฐานการเมือง
<laughs> ใช่
และเป็นงบของพวกพ้องไหมเป็นงบกระตุ้นที่เน้นพวกพ้องไหมนะ
ใช่ครับ
และในโครงการนั้นงบกระจุกเนี่ยที่ตามท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมีการอะไรนะ 2,700 ล้านตู้น้ำ
<laughs>
ตู้น้ำทั่วประเทศเนี่ยตู้น้ำนั้นเป็นของใครนี่ให้รื้อสุดท้ายก็รื้อยัง
นี่ ลือครับ
รื้อนะ
ลือทั้งสองส่วนทั้งงบที่แจกไปที่อบต.กระตุ้นเร่งด่วนให้หมดภายในวันที่30 กันยานี่แหละและอีกส่วนหนึ่งตู้น้ำสะอาดครับ
ไอ้นี่คือโครงการหลักๆรายการนี้ทุกท่านคงทราบแล้วนะเป็นเรื่องของนำ 157,000 ล้านเนี่ยมาทำเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจ
เน้น6เรื่องบริหารจัดการน้ำ
ครับ ตามนี้แหละครับตามนี้ครับ
คมนาคมขนส่งเสริมสร้างการท่องเที่ยวช่วยเหลือ
ครับครับ
SME
ครับ
ส่งเสริมการจ้างงาน
ครับ
และเกี่ยวกับการช่วยเหลือดูแลเยาวชนครับ
ครับ
งบก้อนนี้ทั้งหมด 150,000 ล้าน
ใน 150,000 ล้านเนี่ยได้อนุมัติไปแล้วนะ 115375
เอาไปใช้โครงการไหนบ้าง
เนี่ย
เฉพาะน้ำ 39,000นี่
ครับนี่ คมนาคม
คมนาคม 45,000
โครงสร้างพื้นฐาน 4,000นะการท่องเที่ยว 10,000 นะและการลดผลกระทบจากการส่งออกและเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ย
11,000 ล้าน
11,000 นะเศรษฐกิจชุมชน 9,000 กว่าล้าน
9,000 กว่าล้าน
อันนี้ออกนี่ภาพใหญ่แต่ที่จะโฟกัสตอนนี้คือในส่วนของมหาดไทยนี่
ภาพใหญ่ ที่เขาพูดกันว่าเป็นงบกระตุ้นพวกพ้องครับ
และต้องบอกว่าพอหลังจากเขาบอกว่าใช้งบนี้เพื่อที่จะเป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจนะในช่วงเร่งด่วนเนี่ยนะ
ครับ
กระทรวงมหาดไทยตอนนั้นจำได้ไหมพี่โอ
จำได้ป่ะ
ลงวันที่เท่าไหร่เนี่ยส่งไปเลยเนี่ย
นี่ งบไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัด
21 พฤษภาเลย
21 พฤษภาคม 68 ให้เสนอโครงการทำของงบประมาณขึ้นมา
ไอ้เร่งด่วนเลย
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้เร่งทำมาเลย
21 พฤษภา
นะครับเร่งใช้งบนี้
ครับ
นะครับท่านปลัดอันสิทธิ์ สัมพันธรัตน์เป็นคนทำหนังสือถึง
ตอนนั้น
ทุกจังหวัดแล้วครับ
นี่และ
และผลออกมาเลยครับ
สิ่งที่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย โวยในที่ประชุม และรัฐมนตรีช่วย สาธารณสุขเสริมน่ะ รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเป็นใคร ชัยชนะ
ชัยชนะเดชเดโชมทไอ้สอทอหมออะไรนะหม
หมอแทน
อแทน
ก็ทั้งสองคนก็มาจากประชาธิปัตย์ก็ตั้งข้อสังเกตกับงบกระตุ้นของไอ้อปท.ทันทีเลย
นี่
เริ่มอย่างนี้ก่อนพี่โออปท.เนี่ยมีทั้งหมด 6,100 แห่งนี่นะ
ครับ
เสนอคำขอพอปลัดอันสิทธิ์บอกให้ยื่นใช่ไหม
ครับ
มีท้องถิ่นเนี่ยผ่านกรมส่งเสริม
การปกครองส่วนท้องถิ่น
ท้องถิ่นเนี่ย 6,000 เนี่ยเสนอไป 5,320 แห่ง เสนอไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งตอนนั้นคุณหนูอนุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการเนี่ย
ครับ
ได้แค่ 1,876 แห่ง หายไปเท่าไหร่โดนตัดเท่าไหร่โดนตัดไป 3,444 แห่ง
โดนตัดไปนะ
โดนตัดไป ได้เข้ารอบเนี่ย1876 แห่ง
1876
อบต1876นะ
อ้าวแล้วพอเข้ารอบแล้วมันใช้งบเท่าไหร่ล่ะ
นี่เข้ารอบแล้วทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดทุกโครงการก็4โครงการอะโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยวนี่เพียวพื้นฐานการท่องเที่ยวผลกระทบจากการส่งออกด้านเศรษฐกิจชุมชน ทั้งหมด
428 ล้าน
37,428 ล้าน และใน 37,428 ล้านเนี่ย มีงบของไอ้เนี่ยตู้น้ำสะอาดเนี่ย 2,700
เป็นงบสำหรับโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบประปาของการปกครองส่วนท้องถิ่นแต่วงเล็บติดตั้งตู้น้ำดื่มสะอาด
2,700 ล้าน
2,737 ล้านสำหรับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
37นี่
1,000 กว่าองค์กรครับ
และมาดูตรงนี้ทำไมท่านรัฐมนตรีช่วยเดชอิศขาวทองและหมอแทนซึ่งบอกว่าเป็นงบกระจุกทำไมไม่กระจาย
มาดูนี่
76 จังหวัด
เอา
ไม่รวมกรุงเทพเนี่ย พี่โอลองสังเกตนะ1 ถึง 10แล้วกัน1 ถึง 10เนี่ยเอา1 ถึง 10นี่1 ถึง 6 ถึง 7เนี่ย
เอา1 ถึง 5 ก่อนเริ่มต้นนะ
เอา 1ถึง 5 ก่อนเนี่ยลองดูนะฮะใน 37,000 ล้านเมื่อกี้จัง
สุรินทร์
ได้มากสุด
เสนอไปทั้งหมด100 อบท
ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด252โครงการได้เงินไปทั้งสิ้น 2,000 กับ50 ล้านบาทครับ
2,050 ล้านบาท
นี่
จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดใครเป็นสสบ้างครับ
อย่าไปถามคนสุรินทร์นะภูมิ
จังหวัดต่อไปเป็นจังหวัดของใครครับศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับ
1,706 ล้านอันดับที่2
เสนอไปทั้งหมด220โครงการ66องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1,700 ล้าน
กาฬสินธุ์ล่ะ
เมืองน้ำดำ56อบทเสนอไป249ได้ไป
1,603
1,636 ล้านครับ
มาที่กระบี่ละถิ่นของใครครับ
ทีมภูมิใจไทยเหมือนกันยกจังหวัดนั้นน่ะ
โอ้
38องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น188โครงการ
ละ 1,367 ล้านนี่อันดับ1 ถึง 4นะ
เอา
อันดับที่5
มาดูบุรีลมนิเวศ
โอ้อันดับที่5
83อบท
ครับ
เสนอไป179โครงการได้เงินไปเท่าไหร่พี่วี
1,230 ล้านบาท
มาดูสตูลถิ่นพี่วี
สตูลถิ่นของใครอีกอ่ะ
ถิ่นคุณวีรศักดิ์
โรงเรียนผมอยู่สตูล
30 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
สตูลเนี่ยภูมิใจไทยนะโอเคสส
136 โครงการได้เงินไปเท่าไหร่พี่วี
โอ้ 1,056 ล้านบาท
นี่สตูล
อยุธยาล่ะ
พระนครศรีอยุธยา
ใครเป็นอะไรนะก็เรียกบ้านใหญ่อะ
บ้านใหญ่ก็บ้านรัฐมนตรีช่วยศึกษาเก่าไง
<laughs> อยู่พรรคอะไร
เจริญวรพันธ์เนี่ย
อยู่พรรคอะไร
ภูมิใจไทย
หนึ่ง
อบททั้งหมดมี55 เสนอโครงการไป134ได้เงินมาเท่าไหร่พี่วี
ครับ 1,036 ล้านบาท เอาแค่นี้แล้วกันเพราะเดี๋ยวจะพูดแล้วไม่หมดเวลาหมด
เอานี่มาดูจังหวัดอื่นๆนะ
มาดูข้างล่าง ไม่เราดูข้างบนแล้วดูจังหวัดที่แบบได้น้อยสุดอะภูเก็ต
ภูเก็ต
เมื่อกี้เราเห็นอย่างพี่โอว่าหลักการมี 4-5 หลักนะโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยว และจังภูเก็ตจังหวัดอะไรเกี่ยวกับท่องเที่ยวไหม
ภูเก็ตท่องเที่ยว1ได้1 ได้ไป3.5
ครับ
ล้าน
3 ล้าน สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ได้ไป4 ล้าน
ได้ไป2โครงการได้ไป4.6 ล้าน
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามได้ไป 4โครงการ9.2
9 ล้าน
ล้าน
ตราดนี่มากหน่อย28 ล้าน
เอาสิงห์บุรีไหมสิงห์บุรีเนี่ย ได้ทั้งหมด17โครงการ82 ล้าน นี่ที่เขาโวยกันเนี่ยโวยที่ไหนพี่วีดูตากก็โวย
วายหมดเลย
ตรังก็โวยมุกดาหารมุ
มุกดาหาร
กเขตเพื่อไทย23โครงการได้ไป86ล้านเขาถึงบอกการจัดงบ กระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้ มันเป็นการจัดงบ ให้อบทที่เป็นพวกพ้องน้องพี่
ครับ ฟังพี่โอไม่ชัดเจนเท่ากับฟัง คำยืนยันจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
คือจริงๆเนี่ยอยากกลับเรียนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่น้องท้องถิ่นเขาไม่เข้าใจหาว่าผมเนี่ยเหมือนไปพับซะจริงๆเราติงว่ามันกระจุกไม่กระจาย บางท้องถิ่นได้169 ล้าน เป็นอบตเล็กๆมากกว่าหลายๆจังหวัดรวมกันทั้งจังหวัด ผมก็ติงว่าควรจะมากระจายใหม่ ให้เท่าเทียมทั่วถึง ส่วนจะเอามาทำใหม่หรือไม่นั้นเป็นหน้าที่ของ อนุในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับซึ่งผมไม่ได้มีรายชื่ออยู่
เนี่ยเมื่อกี้ที่พูดคือเขาเทียบนี้เทียบมันมีอยู่หนึ่งอบต.ที่กระบี่
ที่กระบี่
มีแบบมากกว่า มีหนึ่งอบต.มีมากกว่าจังหวัดหลายจังหวัด19 จังหวัดอ่ะ
หนึ่งอบตเล็กๆด้วยนะ ได้ไปเท่าไหร่172 ล้านถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> ในขณะที่พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งเขาบอกว่าทั้งจังหวัดยังได้ไม่ถึง100เลย
คือกระบี่หนึ่งอบตเนี่ยได้ 169แต่เนี่ยอีก19
ใช่
จังหวัด มีน้อยกว่านั่นอีก
พี่วีก็ดูสิ
ครับ
นั่นคือที่มาของการรื้องบแล้วตอนนี้รื้อไปไม่พอครับ
ครับ
ยังไปรื้ออีกตัวหนึ่งเพราะหนึ่งในโครงการนั้นเป็นโครงการจะไปติดตั้งตู้น้ำดื่มสะอาด
คำถามคือตู้น้ำดื่มสะอาดเนี่ยเป็นของใครใครคิดว่าจะได้
ใครเป็นเจ้าของตู้ ใครชื่อดังชื่อตู้
<laughs> ที่ตู้ที่บินได้อะ
รับรองไม่ใช่ตู้ห่าวนะ แต่เป็นตู้อื่นนะ <laughs> ตู้อื่นนี่อบต.สนใจที่จะติดตั้งทั้งหมด
30,000
32,302 จุด นี่ใน76 จังหวัด
แต่ว่าก็ไปสำรวจแล้วนะมีความพร้อม 1,801 แห่งคิดเป็น 10,555 จุดจาก 30,000 อ่ะมีความพร้อมแค่ 10,000 จุด
ใช้งบประมาณติดตั้งตู้น้ำดื่มสะอาด 2,737 ล้านครับ ขนาดตู้ใครสนใจมาทางนี้ ตู้เล็กๆ
100,000 บาท งบประมาณ 100,000 บาทตั้งอ่ะ
ในชุมชนไม่เกิน500คน
ครับ
จุ200 ลิตร แสนบาท
ครับ
1ตู้ ใครเชี่ยวชาญเรื่องตู้ช่วยบอกหน่อย ขนาดกลางติดทั้งหมด 3,900 กว่าจุด ขนาดคนในชุมชนสัก500ถึง 1,000 คน
200,000
จุ400 ลิตรเท่าไหร่นะ
200,000 200,000
ตู้ละ 200,000 บาท
ครับ
ขนาดใหญ่ติด 3,351 จุดพี่วี 1,000 คนขึ้นไป
ส่วนใหญ่มาทางนี้แหละ
เท่าไหร่พี่วี
500,000 ตู้ละ 500,000 ตู้น้ำดื่มสะอาดวัตถุประสงค์คือต้องการที่จะลดภาระลดรายจ่ายของประชาชนในท้องถิ่นเพราะถ้ามีตู้น้ำสะอาดแล้วมากดเนี่ยไม่ต้องไปซื้อน้ำขวดไง ก็หลักการเหตุผลก็ใช่ไง
หลักการเหตุผลดี
หลักการเหตุผลก็ใช่คำถามคือใครมีแนวโน้มจะคว้า 2,700 ล้าน
ตู้ต่อ <laughs> นี่คุณเดชอิศขาวทอง คุณแทนไหนๆก็ไปรื้องบแล้วไปดูหน่อยได้ตู้นั้นตกลงตู้ละ500,000น่ะไปติดตั้งที่ไหนและใครเขาจะเป็นคนเสนอโครงการนี้
แต่ตอนนี้เขาลื้อแล้ว
รื้อแล้ว
ส่งกลับไปที่คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ
พี่วีนั่นน่ะเดชอิศขาวทองไปตีมือเขา หมูจะหามนะนั่นน่ะ
เหรอ